เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมีปัญหาการเงินรุมเร้าจากโครงสร้างที่กดทับเช่นนี้มองหาแสงสว่างที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นไม่เจอก็ไม่พ้นที่จะเข้าสู่ด้านมืดค่ะพึ่งพาผู้มีอิทธิพลอย่างกรณีคดีกำนันนกหรือเข้าสู่วงการเก็บสวยเรียกรับผลประโยชน์อย่างสวยทางหลวงที่เพื่อนสมาชิกสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเคยออกมาแฉสวยผู้ต้องหาเยอรมันที่พัทยาที่เป็นข่าวดังเมื่อ2 เดือนก่อนสวยทุนจีนสีเทาที่ทำให้ตอนนี้ประเทศไทยกลายเป็นมณฑลไทกัวไปแล้ว สวยบ่อนสถานบันเทิงผิดกฎหมายที่มีอยู่ทุกพื้นที่ทั่วจังหวัดแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องออกมายืนแถลงข่าวหน้าซื่อตาใสว่าไม่มีไม่พบไม่เจอ หรือแม้แต่การเรียกรับผลประโยชน์จากประชาชนรายเล็กรายน้อยทั้งการตั้งด่านเก็บเงินส่งนาย หาเงินรายได้เสริมจากการเปิดร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าซะเองหรือแม้กระทั่งกับแม่ค้าขายกล้วยแขกค่ะท่านประธานยังโดนเรียกเก็บสวย เรียนประธานที่เคารพดิฉันพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขต1อำเภอเมืองตำบลไทยบ้านปากน้ำบางเมืองบางโปรงบางด้วนพรรคก้าวไกลค่ะ ในวันนี้ดิฉันจะอภิปรายถึงงบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นส่วนงานราชการที่ไม่ได้สังกัดกระทรวงใดๆแต่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรีโดยตรง หากพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะคะเราจำเป็นจะต้องพูดถึงวิกฤตศรัทธาต่อวงการตำรวจไทยที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อพูดถึงตำรวจประชาชนก็มักจะนึกถึงการเก็บสวยการเรียกรับผลประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายแน่นอนค่ะไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าสิ่งนี้ไม่มีอยู่จริงแต่เมื่อจะพูดถึงเรื่องนี้ดิฉันคิดว่าเราควรจะมองไปให้ลึกถึงต้นตอปัญหาของมันเพราะสิ่งนี้ไม่ใช่ปัญหาปัจเจกบุคคลที่เราจะไปไล่บอกตำรวจให้ดำรงตนให้เหมาะสมเท่านั้น แต่นี่คือปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องแก้ด้วยการตั้งเข็มทิศให้ถูกทางตั้งแต่ต้น นั่นคือการจัดสรรงบประมาณให้เหมาะสมดังนั้นประเด็นที่ฉันจะพูดในวันนี้คือรัฐบาลจัดงบแบบใดเหมือนไม่เห็นวิกฤตศรัทธาในวงการตำรวจไทยแบบนี้ค่ะ งบประมาณที่ไม่เหมาะสมนี้มีหน้าตาอย่างไรว่ากันตามตรงนะคะมันคือความจริงอันน่าเจ็บปวดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะแม้จะเป็นงบประมาณที่มากเทียบเท่ากับกระทรวงใหญ่ๆแต่ปลายทางค่ะท่านประธานกลับไปไม่ถึงผู้ปฏิบัติงานตัวจริงเพราะในปีนี้ถึงแม้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้รับงบประมาณไปถึง 117,198 ล้านบาทหากแต่มีก้อนงบประมาณที่ถูกจัดสรรไว้เพื่อใช้ในการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการทั่วประเทศเพียง 16,749 ล้านบาทคิดเป็น 14.29% ของงบประมาณทั้งหมดเท่านั้น นอกจากนี้รูปแบบการจัดสรรงบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็สะท้อนให้เห็นถึงการจัดสรรงบประมาณแบบรัฐราชการรวมศูนย์ จัดสรรจากบนลงล่างสั่งการแบบ top down ค่ะส่วนกลางไปสู่นครบาลภูธรทั้ง9ภาคแล้วค่อยกระจายไปสู่จังหวัดแล้วจังหวัดค่อยกระจายไปสู่สถานีตำรวจอีกทีนี่คือปัจจัยที่ทำให้เราไม่สามารถแก้ปัญหาวิกฤตของวงการตำรวจในปัจจุบันได้ไม่สามารถทำให้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจของประชาชนได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพไม่สามารถแก้ปัญหาส่วยและการเรียกรับประโยชน์จากการใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวกันทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งหากรัฐบาลเห็นตรงกันว่านี่คือปัญหาใหญ่ที่เป็นวิกฤตดิฉันมีคำถามค่ะท่านประธานว่าเหตุใดจึงจัดงบประมาณเช่นนี้ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้คืองบประมาณภายใต้โครงการที่ 3 ในแผนงานยุทธศาสตร์รักษาความสงบภายในประเทศจากทั้งหมด 10 แผนงานนี้นะคะคือโครงการบังคับใช้กฎหมายอำนวยความยุติธรรมและบริการประชาชนที่เป็นงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการดูแลประชาชนโดยตรงของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศมีก้อนเดียว งบประมาณส่วนนี้ในปี 67 ได้รับการจัดสรรน้อยกว่าปีก่อนทั้งในแง่ของจำนวนเงินและสัดส่วนของงบประมาณเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยรวมสวนทางกับการขยายตัวของงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่มากขึ้นกว่าปีผ่านๆมา โดยในปี 67 ปีนี้อย่างที่ฉันบอกนะคะได้รับการจัดสรรอยู่ที่ 16,749 ล้านบาทน้อยลงกว่าปีที่แล้วเกือบ 3,000 ล้านและสิ่งที่จะสะท้อนให้เห็นว่างบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรมาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เพียงพอที่จะทำให้ตำรวจสามารถปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่สามารถทำให้ประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนั้นมีหลายประการด้วยกันค่ะ อันดับแรกท่านประธานคะดิฉันขอโฟกัสที่งบประมาณสำหรับทรัพยากรในการทำงานของตำรวจมาสัก2 item เพื่อให้ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นการอธิบายว่ามันรันทดแร้นแค้นขนาดไหน อย่างแรกคือค่าวัสดุเชื้อเพลิงและหล่อลื่นค่ะหรือค่าน้ำมันในการใช้ปฏิบัติหน้าที่ที่ปีนี้ได้รับการจัดสรรมา 4,082 ล้านบาทหารเฉลี่ย 1,484 สถานีตำรวจทั่วประเทศตกสถานีละ 230,000 บาทต่อเดือน ซึ่งจากข้อมูลหลักเกณฑ์การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีพบว่าค่าน้ำมันเนี่ยมีสูตรคิดเป็นคำนวณชัดเจนนะคะรถยนต์ได้สูงสุดประมาณคันละ 3,000 บาทต่อเดือนนี่รถปฏิบัติหน้าที่ตำรวจนะคะท่านประธานต้องทำงานกันแทบจะทั้งวันทั้งคืนขนาดรถพวกเราปกติใช้เดือนหนึ่งก็เติมเกิน 10,000 บาทแล้ว ให้ตำรวจมาเดือนละ 3,000 บาทดิฉันนึกภาพไม่ออกเลยค่ะว่าตำรวจเนี่ยจะต้องประหยัดใช้กันขนาดไหนยิ่งไปกว่านั้นรถมอเตอร์ไซค์ค่ะตำรวจได้งบสูงสุดอยู่ที่คันละ 1,000 บาท 1,000 บาทต่อเดือนค่ะท่านประธานมันน้อยขนาดไหนทุกท่านลองนึกภาพตามดูนะคะสายตรวจตู้ยามนี่ใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นหลักๆทำงานกัน 24 ชั่วโมงมี 2 ผัดผัดละ 12 ชั่วโมงหลักๆจะใช้เป็นรถ CBR 300 คันใหญ่ๆแบบนี้ท่านประธาน จากการที่ดิฉันพูดคุยกับสายตำรวจในเขตพื้นที่นะคะ ก็ได้ร้องเรียนมาว่าเติมน้ำมัน100เนี่ยคันวันหนึ่งออกตรวจก็หมดแล้ว หรืออย่างสายตรวจจราจรนะคะมีมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆอย่าง Yamaha NMAX 155cc เนี่ยเติมน้ำมัน100อยู่ได้2วัน คิดเลขกันง่ายๆเท่ากับงบประมาณที่ให้มา1,000ต่อเดือนเนี่ยจะหมดไปตั้งแต่ครึ่งแรกของเดือนแล้วนะคะแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงในเขตพื้นที่ที่มีปัญหามากสายตรวจต้องออกพื้นที่ถี่กว่าปกติอาจจะอยู่ได้น้อยกว่านั้น อย่างช้าเลยขับประหยัดประหยัดก็อยู่ได้สักสัปดาห์ที่3ของเดือนไม่เกินนี้หลังจากนั้นทำยังไงคะท่านประธานหลังจากนั้นใครเข้าเวรและน้ำมันหมดก็ต้องควักเงินในกระเป๋าตัวเองจ่ายบางครั้งก็มีแบบที่ต้องไปติดเครดิตกับปั๊มน้ำมันสิ้นเดือนค่อยมาจ่ายทีหลัง เมื่องบหลวงมันไม่พอขนาดนี้ก็ต้องไปหารายได้พิเศษช่องทางอื่นค่ะช่วงไหนโชคดีหน่อยก็ได้รับเงินสนับสนุนเพิ่มเติมจากการไปเช็คชื่อที่จุดตรวจตู้แดงที่ตำรวจจะต้องตรวจตาบริการประชาชนในจุดเสี่ยงพอได้เป็นสินน้ำใจมาเติมน้ำมันบ้างเป็นครั้งบางคราวจุดละ500บ้างจุดละพันบ้างเหมือนกับว่าตำรวจจะต้องไปหวังเอาที่น้ำบ่อหน้าหารับทิปจากการไปให้ความคุ้มครองดูแลประชาชนแบบเป็นกรณีพิเศษ บางครั้งตู้แดงไม่พอมีตู้ดำด้วยนะคะนี่เท่ากับว่าเป็นการเปิดช่องทางให้มีการเรียกรับประโยชน์หรือไม่ ปัญหานี้เนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานต่อเนื่องและถึงแม้ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะทราบเป็นอย่างดีจึงได้มีการตั้งคำขอไปที่สำนักงบประมาณสูงถึง 6,446 ล้านบาทแต่รัฐบาลก็จัดสรรมาให้เพียงเท่านี้ค่ะ 4,082 ล้านบาทเพิ่มจากปี 66 มา 400 ล้านมากขึ้นกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมาแต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะพออยู่ดีคือถ้าจะจัดสรรมาให้ใช้ไม่พอแบบนี้ก็รบกวนรัฐบาลทำให้ค่าน้ำมันถูกลงด้วยนะคะจะได้ไม่ไปเป็นภาระให้กับเงินในกระเป๋าสตางค์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยที่ปฏิบัติงานตัวจริง ไอเทมต่อไปค่ะท่านประธาน เรามาดูกันที่ค่าอุปกรณ์ สำนักงานประจำโรงพักจากการที่ดิฉันได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนหลายท่านนะคะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่างบประมาณก้อนนี้จะถูกใช้หมดไปตั้งแต่ไตรมาสแรกของปีแล้วเพราะงบประมาณที่เราจัดสรรมามันน้อยมากเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้จริงๆแล้วไม่ใช่น้อยแค่ปีนี้นะคะประธานน้อยทุกปีสำหรับงบประมาณปี 67 มีการส่งคำขอไปที่สำนักงบประมาณถึง 60.2 ล้านบาทรัฐบาลจัดสรรให้เพียง 35 ล้านบาทครึ่งต่อครึ่ง เมื่อหารเฉลี่ยสถานีตำรวจทั่วประเทศ 1,484 สถานีจะตกอยู่สถานีละ 23,500 บาทต่อปีเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากเพราะมันเหลือไม่ถึง 2,000 บาทต่อเดือนพูดกันให้เห็นภาพนะคะซื้อกระดาษมาทำสำนวน4ลังก็หมดแล้วยังไม่ได้หมึกเครื่องปริ้นเลยนะคะ นี่คือความเจ็บปวดของตำรวจไทยค่ะเจ็บปวดขนาดไหนก็คงเจ็บปวดขนาดที่หลายๆท่านต้องมาแชร์กันลงโซเชียลมีเดียกันจนไปไวรัลเป็นทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะตัวอย่างที่ดิฉันยกมาเนี่ยเป็นคลิปใน TikTok โพสต์ลงโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนสภ.บางใหญ่จังหวัดนนทบุรี เจ้าหน้าที่เล่าว่าการเริ่มต้นเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยต้องจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ด้วยเงินตัวเองโน้ตบุ๊ก 30,000 บาทเครื่องปริ้น 4,000 บาทกระดาษ500โปรแกรมในการทำงานอีก 4,000 เยอะนะคะ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นที่สนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ในขณะนั้น ที่สำคัญนอกจากตำรวจชั้นผู้น้อยแล้วคำพูดในลักษณะที่ว่าต้องใช้เงินส่วนตัวในการทำงานเนี่ยก็ยังออกมาจากปากตำรวจยศใหญ่อย่างรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเช่นกันขออนุญาตพาดพิงนะคะเพราะว่าท่านเองก็ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อสาธารณะว่าตำรวจเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ได้เงินเดือนน้อยแต่ทุกคดีที่ต้องทำมันใช้เงินสำหรับเงินเดือนมันไม่เพียงพอตนเองเนี่ยก็ต้องใช้เงินในการทำงานเดือนละเป็นล้าน โอนให้ลูกน้องไปทำงานตามที่มอบหมายอีกเดือนละ 400,000 จะมีสักกี่คนคะท่านประธานที่มีเงินมาให้ใช้ในการทำงานมากมายขนาดนี้ สิ่งนี้เป็นภาพสะท้อนว่างบประมาณที่ถูกจัดสรรไปให้มันไม่เพียงพอต่อการทำงานจริงจนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมาแบกรับภาระนี้แทนมีที่ไหนกันคะทำงานแทนที่จะได้เงินกลับต้องมาเสียเงิน แล้วนอกจากทรัพยากรไม่เพียงพอต่อการทำงานแล้วซ้ำร้ายไปมากกว่านั้นตำรวจชั้นผู้น้อยก็ยังมีเงินเดือนและสวัสดิการไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตอีกด้วยดิฉันเคยพูดคุยกับดาบตำรวจค่ะมาร้องทุกข์กับดิฉันว่าให้ช่วยดูเงินเดือนเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นประทวนหน่อยคุณพึ่งทำงานมาเป็น10 ปีเงินเดือนไม่คืบหน้าเลยไม่สอดคล้องกับอายุการทำงานเมื่อเทียบกับสายงานอื่นๆแล้วก็ไม่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันด้วย ตัวชี้วัดที่เห็นชัดที่สุดนะคะคือหนี้ตำรวจ จากข้อมูลโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินตำรวจในปี 2566 พบว่าตำรวจ 220,000 กว่าคนเป็นหนี้ 270,000 ล้านเฉลี่ยตำรวจ1คนเนี่ยเป็นหนี้1ล้านบาทโดยมีสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่รองลงมาคือธนาคารออมสินและธนาคารอาคารสงเคราะห์ตามลำดับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เคยมาชี้แจงว่าท่านผบ.ตร.เนี่ยคนปัจจุบันพยายามแก้ไขเรื่องนี้ด้วยการสานต่อโครงการแก้หนี้ที่เคยทำมาก่อนหน้าลงนามความร่วมมือกับสถาบันการเงินในการลดดอกเบี้ยรวมหนี้สินแล้วโอนหนี้ไปสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจประเด็นสำคัญก็คือทำมากี่ปีแล้วคะ ถ้าเรามัวแต่วัวหายแล้วล้อมคอกไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุแบบนี้จะแก้หนี้กันจริงๆได้กี่โมง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมีปัญหาการเงินรุมเร้าจากโครงสร้างที่กดทับเช่นนี้มองหาแสงสว่างที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นไม่เจอก็ไม่พ้นที่จะเข้าสู่ด้านมืดค่ะพึ่งพาผู้มีอิทธิพลอย่างกรณีคดีกำนันนกหรือเข้าสู่วงการเก็บสวยเรียกรับผลประโยชน์อย่างสวยทางหลวงที่เพื่อนสมาชิกสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเคยออกมาแฉสวยผู้ต้องหาเยอรมันที่พัทยาที่เป็นข่าวดังเมื่อ2 เดือนก่อนสวยทุนจีนสีเทาที่ทำให้ตอนนี้ประเทศไทยกลายเป็นมณฑลไทกัวไปแล้ว สวยบ่อนสถานบันเทิงผิดกฎหมายที่มีอยู่ทุกพื้นที่ทั่วจังหวัดแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องออกมายืนแถลงข่าวหน้าซื่อตาใสว่าไม่มีไม่พบไม่เจอ หรือแม้แต่การเรียกรับผลประโยชน์จากประชาชนรายเล็กรายน้อยทั้งการตั้งด่านเก็บเงินส่งนาย หาเงินรายได้เสริมจากการเปิดร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าเสียเองหรือแม้กระทั่งกับแม่ค้าขายกล้วยแขกค่ะท่านประธานยังโดนเรียกเก็บสวย สิ่งนี้เนี่ยเป็นเหตุให้การบังคับใช้กฎหมายมีช่องโหว่ประชาชนหมดศรัทธาคำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จึงไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป และแน่นอนว่าเมื่อมีคนที่อยู่ไม่ได้กับระบบกดทับที่เป็นทอดๆแบบนี้ก็ต้องมีเมื่อมีคนที่อยู่ได้อย่างกรณีเมื่อสักครู่ก็ต้องมีคนที่อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกัน คนเหล่านั้นก็อาจจะเป็นคนที่มีอุดมการณ์หนักแน่นตั้งใจมาเป็นตำรวจขอเป็นตำรวจน้ำดีจนวินาทีสุดท้ายของอาชีพจนต้องลี้ภัยอย่างพลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์ที่เพื่อนสมาชิกรังสิมันต์โรมเคยได้นำเสนอในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้หรืออีกหลายๆท่านที่ต้องเผชิญกับความเครียดและกดดันจากระบบการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพการกระจุกตัวของงานเงินเดือนและสวัสดิการที่ไม่เพียงพอทั้งถูกกดดันจากรูปแบบของงานทั้งต้องรักษาความสัมพันธ์กับผู้บังคับบัญชาความเครียดสะสมการเติบโตล่าช้าการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมเกิดเป็นสภาวะเจ็บป่วยด้วยโรคซึมเศร้าค่ะ จากข้อมูลของโรงพยาบาลตำรวจเมื่อปี 2560 หาได้ลึกสุดเท่านี้นะคะเปิดเผยสถิติข้าราชการตำรวจเข้ารับการศึกษาโรคซึมเศร้ากว่า 605 รายยอดรวมสูงถึง25% คิดเป็น1 ใน 4 ของประชาชนทั่วไปที่ป่วยด้วยโรคนี้ และอีกหลายๆคนที่ทนไม่ได้อีกต่อไปก็ตัดสินใจลาออกเกษียณออกจากราชการก่อนกำหนดดังที่เราจะเห็นในสถิติ Early Retire นี้ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่องในปี 66 ที่ผ่านมาสูงถึง 1,407 คนซึ่งอ้างอิงจากข้อมูลของสมาคมพนักงานสอบสวนเองก็พบว่าเป็นจริงตามนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจแห่ลาออกทุกปี1ใน3เป็นพนักงานสอบสวนและนอกจากลาออกแล้วตำรวจชั้นผู้น้อยหลายคนนะคะที่ไม่มีทางออกไม่มีตั๋วไม่มีนายเป็นแบ็คจะทนอยู่ก็ไม่ไหวจะลาออกก็ไม่ได้เพราะภาระทางการเงินรุมเร้าหลายคนยิงตัวตายในบ้านพักทิ้งจดหมายระบายความอัดอั้นตันใจเอาไว้บางคนยิงตัวตายหน้าโรงพักจบชีวิตการเป็นตำรวจพร้อมกับจบชีวิตตัวเองหรือในกรณีที่โหดร้ายที่สุดคือการเอาความเครียดที่ตัวเองมีไปก่ออาชญากรรมในสังคมทำร้ายผู้อื่นอย่างที่เราเห็นในข่าวอยู่บ่อยครั้งเช่นกรณีกราดยิง จากที่ดิฉันพูดไปทั้งหมดนี้นะคะดิฉันมีความกังวลที่อยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกตร.นั่งหัวโต๊ะบริหารงานบุคคลกำหนดนโยบายแต่งตั้งโยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนและเพิ่มลดสวัสดิการ ว่าลำพังตำรวจเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะดูแลคุณภาพชีวิตตัวเองให้ดีได้แล้วตำรวจจะเอากำลังและแรงที่ไหนไปดูแลประชาชนให้ดีคะ อีกทั้งตัวชี้วัดที่จะทำให้โครงการนี้บรรลุเป้าหมายได้คือสถิติการเกิดอาชญากรรมความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์และความผิดที่เกี่ยวกับชีวิตและร่างกายอ้างอิงจากเว็บไซต์กองแผนงานอาชญากรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติวงเล็บไว้นะคะว่าไม่ตรงกันกับผลการดำเนินงานในเล่มข่าวคาดแดงด้วย สถิติทั้งสองตัวไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนแต่กลับเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำโดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวกับทรัพย์โดยเฉพาะลักวิ่งชิงปล้น ท่านอาจจะบอกว่าตำรวจมีประสิทธิภาพในการจับกุมมากขึ้นแต่ในอีกด้านหนึ่งมันหมายถึงอะไรคะมันหมายถึงว่าประชาชนมีความปลอดภัยมีความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินน้อยลง สถิติชี้ชัดขนาดนี้แล้วค่ะแทนที่รัฐบาลจะเพิ่มงบประมาณหรือตั้งโครงการที่ช่วยดูแลความปลอดภัยประชาชนได้มากขึ้นทำให้ประชาชนได้อุ่นใจแต่เปล่าเลยสิ่งที่รัฐบาลท่านได้ทำคือการอนุมัติเงินให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติกว่า 47 ล้านบาทเพื่อตั้งโครงการซ่อมรถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือจีโน่ 5 คันทั้งที่ศาลก็เพิ่งมีคำพิพากษาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติชดเชยค่าเสียหาย 300,000 บาทจากกรณีที่ตำรวจสลายการชุมนุมด้วยรถฉีดน้ำความดันสูงผสมสารเคมีที่หน้ารัฐสภาแห่งนี้ในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2563 ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนอีกหากแพ้อุทธรณ์ ตั้งงบมาซ่อมแล้วไม่พอตั้งงบมาซื้ออีกนะคะมีโครงการขอซื้อรถปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยในการชุมนุมเพิ่มอีก5คัน 5 คันช่ำๆค่ะท่านประธานใช้งบประมาณ87ล้านบาทไม่ทราบว่าซื้อมาปราบใครอีกล่ะคะก็ไหนว่าจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลสลายขั้วความขัดแย้งไหนว่าสมานฉันท์ปรองดองกันแล้วรัฐบาลเตรียมการปราบปรามประชาชนขณะนี้แปลว่าท่านพยายามจะทำให้ตำรวจเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนต่อไปหรือไม่ ในเมื่อภารกิจหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือการรักษาความปลอดภัยภายในประเทศหรือนั่นกำลังหมายความว่าท่านมองประชาชนเป็นอริราชศัตรูกันแน่คะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการตั้งงบประมาณเป็นงบผูกพันทั้งหมด 4,000 ล้านบาทสร้างบ้านพักให้ตำรวจควบคุมฝูงชนหรือคฟ.อยู่ใจกลางเมืองหลวงที่มีประชาชนร้องเรียนมายังเพื่อนสมาชิกสสสุพนัสมีนชัยอนันต์โดยในปี 67 ตั้งงบไว้ที่ 688 ล้านบาทซึ่งก็ต้องตั้งคำถามต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติและรัฐบาลว่าคฟ.มีภารกิจอะไรที่ใจกลางเมืองหากท่านทำเสมือนว่ามีเงินเหลือๆให้ใช้แบบนี้เนี่ยเอาเงิน 688 ล้านบาทไปกระจายปรับปรุงสร้างแฟลตตำรวจให้มันเพียงพอดีกว่าไหมคะเอาไปซื้อน้ำมันซื้ออุปกรณ์ให้เจ้าหน้าที่มีพอใช้ซะดีกว่าและนี่ยังไม่ทราบเลยนะคะว่างบประมาณในปี 66 นี้เบิกจ่ายไปครบหรือยังดำเนินการไปยังไงบ้างแล้วยังไงดิฉันขอฝากว่าที่คณะกรรมาธิการตรวจสอบติดตามต่อไป และงบประมาณก้อนที่เรามองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือโครงการจัดหายุทโธปกรณ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมท่านประธานคะ ดิฉันอยากจะถามว่าการจัดซื้ออาวุธของตำรวจไทยจะเพียงพอเมื่อไหร่เพราะนับตั้งแต่ปี 61 สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอซื้อปืนรวมกันกว่า 80,000 กระบอกและยังมีอาวุธอื่นๆอีกนะคะอย่างเช่นรถยานเกราะโดรนติดอาวุธระบบแอนตี้โดรนระบบติดตามสอดแนม ซึ่งการทำเช่นนี้นี่แทบจะเป็นการติดอาวุธสงครามให้ตำรวจกลายเป็นทหารแล้ว งบซื้ออาวุธปืนปีผ่านมากี่ปีกี่ปีก็เหมือนไม่พอค่ะปี 66 ปี 63 ซื้อไป 8,400 ล้านบาทถือว่าเยอะมากปี 64 65 ก็ตั้งอีกหลายพันล้านปี 67 ปีนี้ ตั้งงบขอ 1,836 ล้านบาท สิ่งที่น่าสนใจของงบประมาณซื้ออาวุธในปีนี้คือมีงบซื้ออาวุธสูงถึง706ล้านบาทที่เป็นงบประมาณที่ถูกพับไปจากปีก่อนหมายความว่าอะไรคะท่านประธานหมายความว่าเคยตั้งงบไปแล้วมีการประกาศผู้ชนะการประกวดราคาไปแล้วด้วยบางรายมีการจัดทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างแล้วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงยังไม่มีการเบิกจ่ายหรือยังไม่มีการซื้ออาวุธนั้นจริงๆซึ่งรายการที่พับไปเนี่ยก็เป็นโครงการที่ตั้งงบไว้ตั้งแต่ปี 64 65 ดิฉันจึงมีคำถามค่ะท่านประธานว่ามันติดปัญหาอะไรทำไมยังซื้อไม่ได้สักทีคะแล้วอาวุธที่สั่งไปนี่ได้มาแล้วบ้างหรือยัง ดิฉันจะขอยกตัวอย่างเลยนะคะแล้วก็ต้องขอฝากว่าที่คณะกรรมาธิการโน้ตไว้ด้วยช้าๆชัดๆรายการมีดังนี้ค่ะ 1 รายการซื้อปืนซุ่มยิงระยะไกลหรือสไนเปอร์พร้อมอุปกรณ์จำนวน10ชุด มูลค่า 15.5 ล้านบาทรายการนี้เป็นโครงการเดียวกับโครงการเพิ่มประสิทธิภาพงานถวายความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศของตำรวจมหาดเล็กรักษาพระองค์ 904 ซึ่งได้มีการตั้งงบประมาณในปี 64 และทำสัญญากันในวันที่ 30 กันยา 64 วันสุดท้ายของปีงบประมาณพอดีมีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่าคะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าติดปัญหาอะไรเพราะว่าในงบประมาณ 67 ปีนี้ก็ยังมีการตั้งงบประมาณรายการนี้อยู่ รายการต่อมาค่ะโครงการจัดหาปืนกลพร้อมอุปกรณ์จำนวน 20 ชุด 72.6 ล้านบาทมีการประกาศผู้ชนะเสนอราคาไปแล้ววันที่ 29 ตุลาคม 64 ในปีงบประมาณ 65 แต่ก็ยังมีรายการนี้อยู่ในงบคำขอเช่นกันนะคะในวงเงินจำนวนเท่ากันเป๊ะเลยค่ะ รายการต่อมา รายการซื้ออาวุธปืนกลมือ 9 มม.พร้อมอุปกรณ์สำหรับสถานีตำรวจทั่วประเทศ 4,000 กระบอกรายการนี้ตั้งเป็นงบผูกพันมาทั้งโครงการ 511 ล้าน ปีงบประมาณปีนี้เป็นปีสุดท้ายขอมา107 ล้านซึ่งก็ยังเบิกจ่ายไม่หมดสักทีไม่รู้ว่าตอนนี้ได้ไปกี่กระบอกแล้ว และรายการสุดท้ายค่ะงบซื้อโดรน อากาศยานไร้คนขับตรวจการระยะไกล UAV พร้อมอุปกรณ์และระบบควบคุมราคาสูงเท่าไหร่คะ 39.9 ล้านบาทขอซื้อมา4ลำเป็นเงินเกือบ160ล้านรายการนี้ถูกพับไปเมื่อปีที่แล้วนะคะตั้งของงบใหม่ในปีนี้ทั้งที่มีการประกาศผู้ชนะการประกวดราคาไปแล้วเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนปี 64 ในจำนวนเงินที่เท่ากัน มันติดปัญหาอะไรคะท่านประธาน นี่แค่บางส่วนนะคะยังมีรายการที่ตั้งมา ชดเชยรายการที่ถูกพับไปในปีก่อนอีก ตั้งงบแบบใดคะท่านประธานรู้ว่าเบิกจ่ายไม่ได้ก็ยังตะบี้ตะบันตั้งงบกักไว้แบบเดิมทำไมไม่เอาวงเงินส่วนนี้ไป จัดโครงการอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจริงๆคะ นอกจากนี้นะคะยังมีรายการซื้ออาวุธใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจแบบใหม่แบบสับมาด้วย ที่เพิ่งตั้งมาในปีนี้เลยคือ 1 โครงการจัดซื้อระบบแอนตี้โดรนมูลค่าเกือบ100 ล้านโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลดิฉันมีคำถามค่ะท่านประธานตำรวจนครบาลจำเป็นแค่ไหนที่ต้องมีระบบแอนตี้โดรนไว้กลางเมืองคะ จะเอาไปตั้งไว้ที่ไหน โครงการที่ 2 โครงการตรวจสอบตำแหน่งโทรศัพท์ระยะไกล104 ล้านบาทและโครงการเพิ่มศักยภาพสืบสวนสอบสวนและรวบรวมข้อมูลโทรศัพท์มือถือ217 ล้านบาท2โครงการนี้นะคะงบประมาณรวมกัน320 ล้านต้องฝากว่าที่คณะกรรมาธิการตรวจสอบด้วยค่ะว่าจุดประสงค์ของโครงการที่ท่านซื้อไปเนี่ยท่านจะซื้อไปทำอะไรใช้ที่ไหนใช้กับใครและจะมีประโยชน์กับการคุ้มครองประชาชนยังไง คุ้มค่าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะจัดสรรงบประมาณไปซื้อไหมแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปใช้สอดแนมประชาชนแบบที่รัฐบาลชุดที่แล้วเคยใช้ระบบเพกาซัสกับเพื่อนสมาชิกพรรคฝ่ายค้านและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือเปล่า นี่เรากำลังจะมีกองกำลังพิเศษอะไรหรือเปล่าคะนี่ถ้ามีงบซื้อกระทะมากันกระสุนที่ฉันคิดว่าท่านผบ.ตร.ชอบเล่น PUBG เยอะเกินไปแล้วนะคะ คำถามคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการยุทธภัณฑ์ที่ใช้ในงานสงครามเหล่านี้ไปพร้อมกับการเตรียมอาวุธหนักให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นจำนวนมากขนาดนี้เพื่อภารกิจแบบใด จากที่กล่าวมาทั้งหมดดิฉันมีข้อเสนอค่ะในการปฏิรูปการจัดสรรงบประมาณตำรวจใหม่คือต้องจัดสรรให้เพียงพอต่อการปฏิบัติหน้าที่จริงของสถานีตำรวจแต่ละที่ดิฉันไม่อยากเห็นภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้เงินส่วนตัวในการปฏิบัติภารกิจทั่วไปอีกเพราะตำรวจทุกคนก็มีครอบครัวและคนที่รักที่จะต้องใช้เงินเหล่านั้นในการดูแลเช่นกันแต่การจะทำสิ่งนั้นได้เนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ในโครงการบริหารงานตำรวจแบบในปัจจุบันที่รวมศูนย์อำนาจไว้ที่สตช.ที่เดียวแน่นอนไม่สามารถจัดสรรงบประมาณให้ตอบโจทย์สถานีตำรวจต่างๆที่มีความต้องการที่แตกต่างหลากหลายกันได้ฉะนั้นการจะให้เงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องประชาชนถูกจัดสรรไปเพื่อให้ตำรวจได้ดูแลพี่น้องประชาชนโดยตรงเราจำเป็นต้องปฏิรูปโครงสร้างการบริหารตำรวจให้มีการกระจายอำนาจ คือถ้าจะให้ตรงจุดที่สุดนะคะดิฉันคาดหวังและอยากเห็นคือการแบ่งโครงสร้างตำรวจออกเป็น2ส่วนให้ชัดเจนส่วนแรกตำรวจส่วนกลางที่อาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการสืบสวนสอบสวนในคดีที่มีความซับซ้อนเยอะและส่วนที่2คือตำรวจท้องถิ่นที่มีหน้าที่ดูแลประชาชนโดยตรงสืบสวนสอบสวนคดีทั่วไปทำให้ตำรวจส่วนนี้ขึ้นตรงกับท้องถิ่นรับงบประมาณโดยตรงเฉพาะท้องถิ่นนั้นๆไม่ต้องผ่านกระบวนการของงบประมาณตามลำดับชั้นแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และสำหรับการจัดทำงบประมาณในปีต่อๆไปของสำนักงานตำรวจแห่งชาติดิฉันขอเสนอให้มีการปรับลดงบประมาณที่เป็นไขมันส่วนเกินที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อการบริการประชาชนลดงบที่ตั้งไว้แบบกักๆเบิกจ่ายจริงก็ไม่หมดเบิกจ่ายจริงไม่ได้แล้วนำเงินส่วนนี้ไปเพิ่มให้กับงบที่เบิกจนหมดแล้วมันก็ยังไม่พออย่างค่าน้ำมันหรือค่าวัสดุอุปกรณ์ที่ดิฉันได้อภิปรายไปข้างต้น เพราะจุดที่ท่านต้องให้ความสำคัญคือคุณภาพชีวิตของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนทำให้พวกเขามีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี หลุดจากวังวนหนี้ที่จนแล้วเจ็บจนสุดท้ายต้องไปเรียกรับเก็บสวยเรียดไถเงินอย่างไม่ถูกต้องกับประชาชนเพราะถ้าหน่วยงานมีระบบการจัดสรรงบประมาณที่มีประสิทธิภาพมีวิธีการบริหารงานที่ดีปัญหาเหล่านี้ก็คงไม่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเป็นที่ชินชาในสายตาประชาชนจนเป็นที่เสื่อมศรัทธาอย่างในปัจจุบันเพราะท่านคะ คนที่เจ็บปวดที่สุดในเรื่องนี้คือนายตำรวจทุกท่านนั่นเอง ดิฉันมีความเห็นว่าพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 67 ฉบับนี้ไม่มีทางแก้วิกฤตศรัทธาในวงการตำรวจได้การบ้านสำคัญของรัฐบาลคือท่านต้องมาดูว่าอะไรที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตการทำงานของตำรวจได้เพื่อให้ตำรวจมาดูแลประชาชนได้อย่างเต็มที่เพราะว่านี่คือหลักประกันความมั่นคงและปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพวกเราทุกคนยกระดับคุณภาพตำรวจทหารเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนขอบคุณค่ะ
ครับ